สวัสดีครับนะครับพบกับผมอีกแล้วที่ปรึกษาการขายพานุเดชชิดสันเทียนะครับเซลโดประจำสาขากุชินารายณ์นะครับ วันนี้นะครับเราเตรียมตัวส่งมอบรถใหม่ให้กับคุณพี่ถาวรศรีเครือนะครับ จากทางบ้านแก่งนางนะครับ ดงหลวงมุกดาหารนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้เราจะส่งมอบเป็นตัว V-Cross ZT นะครับ V-Cross ตัว ZT นะครับ ตัวนี้สีเทา Airline OPEC นะครับ มาพร้อมดีไซน์ใหม่ก็คือเราจะลูกค้าเปลี่ยน แม็กเปลี่ยนยางนะครับ ก็คือแม็กจะขอบ 18 แล้วก็พร้อมยางโตโยนะครับ ตัวนี้นะครับโตโยสวยงามนะครับ ตัวนี้ ยางขนาดยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ ผมตัวนี้นะครับ เป็นยางโตโยแล้วก็พร้อมแม็ก 18 นะครับ ก็สวยงาม ดูด้านยิ่งดูด้านขึ้นไปอีกนะครับ ผมมาดูอุปกรณ์ตกแต่งที่แถมให้เพิ่มเติมจะมีคิ้วกันสาดนะครับ ฟิล์มกรองแสงนะครับ แล้วก็กันรอยมือเปิดจะเป็นสีดำนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ จะมีกล้องบันทึกภาพข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะเลื่อนไฟฟ้านะครับ ผม ใส่ละพี่ นะครับ ผมแล้วก็จะเป็นเบาะตัวนี้เป็นตัว ZP นะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้นะครับ พร้อมกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้อีกนะครับ ตัวนี้สวยงาม จัดหนักจัดเต็มให้ไปเลยนะครับ ผมแล้วก็สครับเพจบันไดนะครับสครับเพจบันไดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ โอเค อ่ะเรามาดูห้องโดยสารข้างหลังกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีผ้าคลุมรถแล้วก็นวมหุ้มเบลให้อีกนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ข้างหลังนะครับ ตัวนี้นะครับผ้าคลุมรถนวมหุ้ม belt แล้วก็แอร์พร้อมช่องเสียบสาย USB นะครับ ผม ตัวนี้ กระบะไรเดอร์นะครับ ผมตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับรถเลยนะครับ ผมตัวนี้พร้อมชุดกับป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปส่งมอบรถใหม่กันนะครับ ผม ฝากนะครับ ฝากติดตามอีซูซุเฮียหมวยไม่เลือกสาขากุชินารายณ์แล้วกับผมเซลโดนะครับ หรือสนใจโทรที่เบอร์ 0804299981 นะครับ เบอร์นี้นะครับ โทรแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ